สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามสามเกมของไทยลีกนัดที่สองของฤดูกาลนะครับไปที่พลังการน้องใหม่เกมแรกเสมอกับราชบุรีหนึ่งต่อหนึ่งนัดสองยังใช้สนามแห่งนี้แต่ว่าเล่นในฐานะเจ้าบ้านบ้างจากการมาขอเช่าเป็นรังเหย้าชั่วคราวเนื่องจากว่าสนามกลีบบัวเนี่ยติดปรับปรุง Kings Cup รับมือกับแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าที่นัดแรกก็เฉือนชนะระยองแบบบุดบิดสามต่อสองโดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับก็ยังคงเก็บแอนดรอสทาวเซนและก็เกอร์ซันโรดิเกสสองอาวุธหนักเป็นสำรองไปก่อนแต่ให้โอกาสเซโกอาเกโรนักเตะโอนสัญชาติมาเลเซียลงทำเกมร่วมกับอาแลงโอยาซุนธนาสิทธิ์สิริพลาโดยบีอาบูบากากามาราเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งโค้ชแบนทศตะวันศรีปานก็ได้เอเวอร์ตันฟิตกลับมาจับคู่กับฟิลิปไมอาในแผงเซนเตอร์ขณะที่แบ็กซ้ายก็มีเซอร์ไพรส์นะครับวันชัยจารุนงคลานป่วยเอาจักรพันธ์ไพรสุวรรณโยกมาเล่นในตำแหน่งนี้แทนโดยเกมนัดนี้ทุกประตูที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ผมว่าจะมาแบบไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวบางทีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถึงขั้นโดนลงโทษกันเลยอย่างสองประตูแรกของทาง บี ยู ที่ขึ้นนำก่อน สองศูนย์ ก็เล่นแบบอดทนนะครับให้พลังการเนี่ยได้กดดันเข้าใส่อารมณ์เหมือนขุดบ่อล่อปลาไม่ใช่ครองบอลอยู่ฝ่ายเดียวแต่เปิดโอกาสให้กับเจ้าบ้านได้คุมเกมบ้างเพื่อให้แผงหลังเนี่ยดันขึ้นสูงแล้วก็เปิดพื้นที่หลังบ้านจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเลือกจังหวะในการโจมตีโดยทีมงานข้างสนามของโค้ชแบนก็ทำกันบ้านกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับและเชื่อว่าน่าจะมีการส่งซิกว่าจังหวะแบบไหนเนี่ยควรจะเล่นหรือควรจะทำอย่างลูก หนึ่งศูนย์ การออกบอลของกิติพงษ์ภูแถวเชือกจะว่าไปในมุมผมเนี่ยถามว่าผิดพลาดไหมโอเคมันเป็นการเตะไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีมของตัวเองแต่มุมหนึ่งของ บี ยู ก็ต้องยอมรับว่าการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยเร็วมากเล่นกันไม่กี่จังหวะถึงหน้าประตูแล้วจบสกอร์ได้เลยบอลของทางปกเกล้าที่ให้กับริเจโรซิฟโควิชมันมีพื้นที่แล้วก็เวลาให้เลือกมุมยิงเยอะมากขณะที่ลูก สองศูนย์ ลูกเปิดของจักรพันธ์เป้าหมายไปที่สยะคุโนริอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเช็คล้ำหน้าของกองหลังพลังการดันมีปัญหาเซนเตอร์เลือกจะดันขึ้นเพราะมั่นใจว่าคุโนริเนี่ยล้ำแน่นอนแต่หันไปมองอีกทีนึงคือแบ็คไม่ได้ดันตามเลยเป็นที่มาของการเสียประตูง่ายๆแล้วกลายเป็นดีลที่เหนือความคาดหมายมากนะครับคุโนริสามประตูจากสองเกมแล้วจ่ายอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยจากเกมแรกเอาเป็นว่านี่คือดีลที่ผมเองก็คิดไม่ออกว่าจะปังขนาดนี้แต่ต้องดูกันระยะยาวๆเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยคู่ต่อสู้อาจจะจับทางไม่ได้และไม่รู้สไตล์ว่าคุโนริเนี่ยเป็นบอลแบบไหนแต่เท่าที่ผมเห็นนะครับในเกมสิงคโปร์คัพที่มีโอกาสได้พากย์บ้างเนี่ยจากซีซั่นก่อนแล้วก็ในรายการ เอ ซี แอล สอง ที่เขาเล่นให้กับ แทมเมสโรเวอร์เจอกับทาง บี ยู คุโนริเนี่ยหาพื้นที่เก่งและใช้ความขยันในการเล่นสู้ทุกจังหวะตามแบบฉบับของญี่ปุ่นเลยส่วนความคมเนี่ยน่าจะได้ความมั่นใจจากเกมแรกด้วยเพราะก่อนจะยิงในแมตช์กับระยองเนี่ยเขามีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าทำไม่ได้แต่พอสามารถประเดิมสนามแล้วยิงได้ถึงสองลูกนัดต่อมาผมว่าอะไรๆมันก็ง่ายขึ้นเอาจริง สองศูนย์ เนี่ยบอลเข้าทางแข้งเทพหมดแล้วนะครับแต่ตามไปเสียง่ายในช่วงท้ายของครึ่งแรกซึ่งพอโดนปุ๊บเนี่ยแทบจะเดินเข้าห้องแต่งตัวได้เลยแล้วก็ไม่น่าพลาดเป็นลูกที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับไม่ได้เสียบอลกลางทางหรือแม้แต่เสียบอลกลางทางจังหวะนั้นพลังการก็ไม่ได้โต้กลับเร็วจังหวะจ่ายเข้าในมาก็เป็นการคัดอินที่ตำแหน่งการยืนของเกมรับ บี ยู ผิดฝั่งผิดฝากันไปเองพอโดนข้ามหลอกก็ทำให้มาล่าเลือกจังหวะในการยิงได้ง่ายขึ้นและหลังจบเกมโค้ชแบนให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยนะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนแรกของเกมเลยจาก สอง องศูนย์ เป็น สองหนึ่ง การวางรูปแบบและวิธีการเล่นในช่วงครึ่งหลังมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าลูกเสี่ยงในพื้นที่ของตัวเองจะไปเล่นแบบโฉงฉางก็ไม่ได้เพราะอาจจะโดนตีเสมอและพอตัดมาในช่วงครึ่งหลังดันโดนอีกนะครับเหลือสิบคนจากความไม่ละเอียดของรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกไปโดนเหลืองสองแบบไม่น่าเสียนะครับคือเอามือไปคว้าขาของทางศาสนพงศ์ในจังหวะที่เจ้าปริ้นเนี่ยล้มลงไปเอาตรงๆครับจากประสบการณ์แล้วก็อายุไม่น่าเล่นเลยกลายเป็นว่าพอตัวผู้เล่นน้อยกว่าภาพเดิมๆของพลังการจากเกมแรกที่เจอกับราชบุรีมันก็กลับมาและทุกคนอยากจะเอาชนะความผิดพลาดจากเกมแรกที่ตัวเหลือเยอะกว่าครึ่งหนึ่งแล้วทำอะไรราชบุรีไม่ได้แถมโดนตีเสมออีกคราวนี้ก็เลยมาเป็นชุดแม้ตัวผู้เล่นไทยอาจจะไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ตัวต่างชาติที่เป็นสำรองไม่ว่าจะเป็นแอนดรอส ทาวเซนที่ลงไปก่อนที่ครึ่งหลังจะสตาร์ทและก็มีเกอร์ซันรวมถึงเจนรบอาวุธแมตช์นี้ไม่ได้เป็นรองทาง BU เลยนะครับเนื่องจากว่า BU มีผู้เล่นหลายคนมีทั้งอาการเจ็บป่วยที่ตัวจริงคือวันชัยและก็ธีรศิลป์แดงดาซึ่งก็ลงไม่ได้เพราะว่าเพิ่งหายป่วยกลับมาทีมเองก็ไม่นิ่งนะครับไหนจะเสียมาเนลทอมเบียกับวิสรุตอิมุระไปแล้วก่อนหน้านี้เลยต้อง rotation เอาคนที่เข้าใจเกมไว้ก่อนแต่ความไหลลื่นความเป็นธรรมชาติถ้าพูดกันตามตรงยังไงมันก็มีปัญหาไม่อย่างนั้น BU จะไม่เสียประตูง่ายๆแบบนี้โอเคลูก สองสอง ที่เกอร์ซันยิงเนี่ยก็ต้องให้ความยอดเยี่ยมของเขาจริงๆตัวนี้เฉียบคมมากขอเพียงแค่ร่างกายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไทยลีกสบายๆอยู่ที่องค์ประกอบหลังเขาแล้วครับว่าจะมีใครช่วยให้เขาทำงานง่ายขึ้นในกรอบเขตโทษไหมคือหาจังหวะพลิกและก็ยิงประตูได้เลยไม่ใช่ต้องทำเองชงเองลงมาล้วงบอลไล่บอลตรงกลางสนามแบบนี้เพราะผมมองว่าถ้าเกิดอยู่ในกรอบเขตโทษเกิดสั้นน่าจะอันตรายมากสำหรับฟุตบอลบ้านเราที่การยืนตำแหน่งและประกบตัวเนี่ยไม่ค่อยดียิ่งลูก สามสาม เนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับการให้บอลของแอนดรอส ทาวเซนโอเค world class จริงตวัดบอลยาวไปในจุดเกรงใจของ BU แบบพอดีเป๊ะเจนรบก็กลับตัวเข้าถึงบอลยิงข้ามศีรษะของปฏิวัติได้แบบพอดิบพอดีแต่สิ่งที่ผมมองเพิ่มเติมก็คือเอเวอร์ตันฤดูกาลนี้ดูโรยไปเยอะนะครับฟิลิปไมอาร์ต้องช่วยให้ได้มากกว่านี้ในฐานะ partner คืออารมณ์เนี่ยอาจจะเหมือนกองหลังจอมเก่าที่วิ่งเหมือนเดิมไม่ได้แล้วคิดช้าลงไปแล้วแต่ต้องมีเด็กที่สามารถสั่งแล้วเนี่ยเก็บกวาดแทนเขาได้เพราะคุณภาพประสบการณ์ของเอเวอร์ตันเนี่ยยังมีในแง่ของการประเมินคู่ต่อสู้แต่จะไปให้ปะทะเหมือนก่อนวิ่งชนทุกจังหวะเนี่ยมันก็ไม่ใช่คือจะว่าไปตอน สามสอง เนี่ยผมว่าทุกอย่างมันเข้าทางแล้วก็ไม่ได้เห็นเลยนะครับว่าโอกาสของ BU จะกลับมาได้ยังไงแต่อยู่ดีพวกเขาก็ได้ประตูตีเสมออีกจากการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดของคู่เซนเตอร์พลังการแล้วก็โดนแทงตรงๆนั่นแหละครับเป็นซิฟโควิดหลุดเดี่ยวไปแตะหนีกิติพงศ์แล้วก็ยิงเข้าไปอีกครั้งคือพลาดปุ๊บเสียเลยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าปัญหาจากเกมกับราชบุรีมันคือเรื่องเดิมๆคือบุกใจสู้ไม่กลัวใครนี่คือข้อดีของพลังการและตัวผู้เล่นที่มีอยู่ในโควต้าต่างชาติด้วยความสามารถผมว่ามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหงอในฐานะทีมน้องใหม่แต่ผมเชื่อว่าโค้ชโอ่งเห็นนะครับและต้องกลับไปเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งเพราะเนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆติดตัวมาตั้งแต่ไทยลีกสองแล้วเพราะผู้เล่นไทยที่ยังคงอยู่กับทีมบางส่วนยังเป็นตัว cover หรือว่าคุมพื้นที่ในการทำงานกับตัวต่างชาติได้ไม่ดีพอไม่อย่างนั้นการที่มีตัวผู้เล่นเยอะกว่าจะต้องไม่เสียบอลกลางทางหรือผิดพลาดเยอะขนาดนี้อย่างในเกมกับ BU เนี่ยผมถือว่าน้อยนะครับเพราะเกมแรกกับราชบุรีตอนที่พลังการเหลือคนเยอะกว่าเนี่ยมีบางช่วงโดนราชบุรีกดใส่ด้วยดังนั้นเกมต่อไปถ้าแก้จุดนี้ไม่ได้คู่แข่งนัดต่อๆไป อาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนของพลังการและอาจจะรู้วิธีว่าต้องยั่วโมโหยังไงเพื่อทำให้แนวรับของทัพม้าเหล็กเนี่ยเกิดความผิดพลาดและผลเสมอในเกมนี้ก็ทำให้ BU รักษาสถิติเจอทีมน้องใหม่เนี่ยไม่แพ้มา สิบสาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับในลีกจากนั้นไปดูคู่ของสุโขทัยนะครับเกมแรกบุกแพ้เมืองทองฉิวเฉียดศูนย์ต่อหนึ่งได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับการท่าเรือที่เอาชนะอยุธยาในแพสเตเดียมด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งแมตช์นี้โค้ชโดนัทกุนซือค้างคาวไฟเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนตัวจากเกมแรกเลยนะครับหัวใจสำคัญคือจอห์นบัตโจเหมือนเดิมซึ่งกัปตันทีมรายนี้เพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือไปเมื่อสองวันก่อนที่จะมีแมตช์กับการท่าเรือแต่ด้วยความที่มันขาดไม่ได้ยังไงก็ต้องลงไปขู่ก่อนโดยข้างบนก็ทำงานร่วมกับมาเตซินโยและก็ศูนย์หน้าตัวเป้าคือกิลโดฝั่งเลซันเรกามาของสิงห์เจ้าท่าก็ไม่มีกากาเมนเดสแล้วก็ลูคัสคอสตาที่เจ็บจากนัดก่อนแต่ที่เหลือยังอยู่กันครบนะครับทั้งหัวหอกบายานเปเรียธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็พีระดลฉ่ำรัศมีแต่สุดท้ายอาวุธชุดแรกของสุโขทัยเอาชนะการท่าเรือทุกหัวข้อจริงๆเว้นเรื่องเดียวคือการครอบครองบอลซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เจ้าถิ่นเนี่ยเลือกให้ทางฝั่งของท่าเรือเอาบอลไว้กับตัวเต็มที่เลยหลังจากที่ขึ้นนำแต่การถอยไปตั้งเกมรับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้การท่าเรืออึดอัดเพราะว่าพอให้มีพื้นที่ให้เจาะพวกเขาก็โดนสุโขทัยตัดบอลแล้วก็โต้มีโอกาสได้ยิงบวกลูกสองลูกสามหลายครั้งเพราะจุดบอดแมตช์เนี้ยมีเยอะมากอย่างการเอาอาร์สนาวีที่ตอนแรกเนี่ยเล่นปีกขวาไปแทนชัยวัฒน์บุราณที่เล่นแบ็กซ้ายเพราะว่ามีปัญหาในการดวล หนึ่งหนึ่ง กับมาเตซินโยแต่กลายเป็นว่านี่คือโจทย์ที่ผิดเพราะว่าเพียงครั้งแรกที่โยกตำแหน่งของอาร์สนาวีไปดันเปิดช่องให้กับจอร์บาโจได้ยิงเอาเป็นว่าปัญหาของอเล็กซานเดรกามามาแล้วและมาเร็วกว่าที่คาดคิดโอเคในแง่ของตัวเจ็บเนี่ยทั้งบดินทร์ผาลาที่จะกลับมาได้เดือนตุลาคมตรงนี้มีแผนในการรับมือไว้แล้วแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้ามีบดินทร์อยู่เนี่ยมันก็จะคนละแบบกันเนื่องจากว่าสำรองที่ต้องลงมาเล่นตัวจริงเนี่ยมันก็สามารถถูกเก็บไว้เป็นทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังให้เกมมันหลากหลายมากขึ้นแต่พอไม่มีโดมอากาก้าลงไปเล่นสุดท้ายเจ็บเรบินซูราก้าก็ไม่มีชื่อลูคัสเองก็เป็นตัวที่เสริมมาในโควต้าที่เจ็ดไม่ได้ถูกมองว่าจะเป็นตัวหลักอยู่แล้วแถมเจ็บด้วยในเกมกับอยุธยาอย่างชัยวัฒน์ที่ถูกเปลี่ยนออกเป็นคนล่าสุดก็เกิดจากปัญหาอาการบาดเจ็บอีกยังไม่พอนะครับมาติอุสปาโต้ตัวหมุนของบายานเปเรียถูกเปลี่ยนไปเป็นสำรองเล่นสิบห้านาทีก็โดนเปลี่ยนออกอีกเพราะจับกล้ามเนื้อต้นขาไหนจะกองหลังมาติอุสลินก็โดนเปลี่ยนออกในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายกลายเป็นว่าตอนนี้จากสามเกมที่มองว่าขอเก้าคะแนนเต็มจากความร้อนแรงในฟอร์มการเล่นที่เราก็เห็นกันอยู่ว่าครึ่งแรกในแมตช์กับอยุธยาโห perfect มากเลยนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็ดูเขาจะปล่อยหน่อยเพื่อ save พละกำลังของตัวหลักแต่นัดนี้ถึงขั้นแพ้เลยแล้วเป็นการแพ้แบบสู้ไม่ได้แถมถูกมองปัญหาเรื่องของความฟิตและก็ระบบการฟื้นฟูร่างกายของนักฟุตบอลว่าทำไมนักเตะถึงเจ็บไปเกินครึ่งแล้ว pre-season เนี่ยใครๆก็บอกว่านี่แหละคู่แข่งแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ตัวจริงเพราะกาม่ามีประสบการณ์กับปราสาทสายฟ้ารู้อยู่แล้ววิธีคิดของบุรีรัมย์เนี่ยเป็นยังไงแล้วตัวเองมีอาวุธครบมือคล้ายๆกับตอนที่ทำบุรีรัมย์ ทำไมจะไม่รู้ว่าต้องเล่นแบบไหนคิดแบบไหนในช่วงเวลาแต่ละสถานการณ์แต่ปรากฏว่าเปรียบเทียบระยะทางร้อยเมตรเนี่ยคุณสะดุดตั้งแต่สิบเมตรแรกและมันไม่ใช่การสะดุดทางอุบัติเหตุฟุตบอลด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งเล่นเนี่ยสุโขทัยยิ่งมั่นใจแล้วคุณแพ้ทุกรูเพราะกลายเป็นว่าสำรองที่เปลี่ยนลงไปทั้งประกรณ์หรือว่าชานุกูลไม่ได้ทำให้เกมเนี่ยดีขึ้นเลยก็เป็นว่าถ้ากาม่าพาทีมกลับมาได้เร็วอันนี้แหละครับคือสิ่งที่การท่าเรือเติมเต็มโค้ชถูกคนและกาม่าต้องแสดงให้เห็นด้วยนะครับว่ากุนซือ top ๆในลีกของบ้านเราที่มีราคาค่าเหนื่อยแพงๆสโมสรเขาซื้อจุดนี้ด้วยคือการพาทีมกลับมาเวลาสะดุดต้องสะดุดไม่นานเดี๋ยวรู้กันว่าแมตช์ต่อไปจะเป็นยังไงแต่เห็นได้ชัดเลยนะครับขาดตัวสร้างสรรค์โอกาสทั้งการเลี้ยงกินตัวหรือว่าการจ่ายบอลทะลุช่องสวยๆที่เป็น killer pass ต่อให้การท่าเรือครองบอลเยอะแทบตายแต่โอกาสยิงน้อยกว่าสุโขทัยที่ สิบเอ็ดต่อสิบหก ครั้งตอนนี้แพ้ไปแล้วก็แค่ไปดูเทปว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรบ้างแล้วก็ไล่แก้ไขแต่คนที่ต้องมาแก้คือตัวหลักที่มันเจ็บไปทั้งนั้นเลยแล้วเป็นผู้เล่นที่มี character ความเป็นผู้นำด้วยอย่างเกมรับหัวใจคือซูลาก้าตัวรุกข้างบนก็เป็นกาก้าเมนเดสด้านข้างก็ชัดเจนว่าแบ็กซ้ายขวาทั้งสองฝั่งเนี่ยจะปล่อยเซอร์ไม่ได้ขณะที่เจ้าบ้านสุโขทัยผมบอกเลยนะครับว่าตามแผนของพวกเขาเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าสุโขทัยเนี่ยจะเป็นหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเพราะว่าพวกเขา pre-season เร็วโดยที่มีตัวผู้เล่นครบด้วยทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่กลายเป็นว่าตอนแรกที่เหมือนจะจัดงานเปิดตัวสโมสรแล้วไม่กล้าจัดเพราะกลัวว่าเดี๋ยวงานจะกร่อยจากการเจอทีมท่าเรือเป็นสิ่งที่น่าเสียดายไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าจัดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหท้ายเกมหลังเป่านกหวีดจบผมว่าฉลองกันยาวๆนัดนี้ผมให้เครดิตเริ่มต้นคือโค้ชโดนัทก่อนเลยนะครับที่วางกลยุทธ์แท็กติกมาทำให้นักฟุตบอลของสุโขทัยเล่นแล้วดูดีกว่าการท่าเรือได้แล้วผู้เล่นเองก็มีความเข้าใจในเกมมีความพยายามมีความกระหายยิ่งเล่นแล้วใจมันใหญ่สู้ยังไงก็ไม่กลัวแต่จุดแข็งของพวกเขาที่ยังสามารถรักษาโมเมนตัมจากฤดูกาลก่อนได้ก็คือฟอร์มในบ้านที่ทะเลหลวงและมันก็ยังเป็นจุดขายมาตลอดนะครับถ้าค้างคาวไฟจะรอดจากการตกชั้นฟอร์มที่รังเหย้าแห่งนี้มันต้องดีชนะมากชนะน้อยเดี๋ยวว่ากันแต่ต้องแพ้ยากไว้ก่อนแต่ก็เป็นบอลที่มีวิธีการชัดเจนว่าแท็กติกทุกอย่างจะ support กับความสามารถของจอห์นบาโจและฟุตบอลไม่ว่าจะเข้าทำโดยใครก็ตามแต่จังหวะสุดท้ายของการพักบอลก่อนที่จะเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษต้องผ่านจอห์นบาโจทั้งหมดส่วนบอลยาวในภาพชัดเจนว่ากิโดมาทำหน้าที่แทนฟอร์นาซารีแต่จุดเด่นเนี่ยมีมากกว่าคือสามารถเล่นร่วมกับจอห์นบาโจและเล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆได้คือเป็นกองหน้าที่ไม่ได้หายไปจากเกมและถ้าเกิดยิงประตูได้เมื่อไหร่เดี๋ยวฟุตบอลลูกยาวๆ direct play ของสุโขทัยจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้อีกและผมบอกเลยนะครับว่าสามแต้มแมตช์นี้ของสุโขทัยใครจะบอกว่าฟลุกก็ช่างแต่คอยดูผลงานของพวกเขาจะดีขึ้นกว่านี้อีกเพราะผมดูแล้วเนี่ยคุณภาพของตัวต่างชาติที่เสริมเข้ามาราคาและก็เกรดเนี่ยอยู่ประมาณที่โคราชเป็นคือแสนกว่าบาทแต่แทบทุกตัวเนี่ยเป็นของดีราคาถูกจริงๆคู่สุดท้ายของเมื่อวานนะครับบุรีรัมย์แชมป์เก่าที่เกมแรกบุกไปชนะลำพูนมาเฉียดฉิวเลยสามต่อสองและคิวเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีที่เกมแรกเสมอกับเชียงรายในบ้านของตัวเองหนึ่งต่อหนึ่งโดยทั้งคู่เนี่ยเพิ่งเจอกันมาในช่วง pre-season ก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับสนุกดุเดือดเลยบุรีรัมย์ชนะไปสี่ต่อสามโดยมีช่วงที่อุทัยเนี่ยนำห่างสามต่อหนึ่งด้วย ฝั่งของออสมาลอสนะครับจัดทัพคือกองหน้าในฝันเลยส่งบิโซลี่เล่นร่วมกับเฟซามูริชโดยข้างหลังเนี่ยเป็นสุภชัยใจเด็ดยืนหน้าต่ำขณะที่จิโน่เลเตียรี่ก็ใช้สามประสานเหมือนกันโมอิซ่าที่เพิ่งยิงประตูในเกมก่อนทำงานร่วมกับจิโกซี่เอมบ้าและก็อมอนเทพเบิงดีข้างหลัง playmaker เป็นเบนจามินเดวิสเหมือนเดิมแต่ผลการแข่งขันที่ออกมาผมเชื่อว่าถ้าใครดูทีหลังเนี่ยก็คงคิดว่าเป็นเกมที่สู้กันไม่ได้แต่จริงๆประตูมันขาดในช่วงครึ่งทางของครึ่งหลังนะครับหลังจากที่สี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยจะว่าไปบุรีรัมย์ดูเหนือกว่าแต่ไม่ได้ขี่ถึงขนาดกดใส่ข้างเดียวและก็รูปแบบการเล่นไม่ได้เนียนถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่ายี่ห้อของพวกเขาเวลาเห็นคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำหรือเห็นเหยื่อเริ่มจะหมดแรงความเป็นสัญชาตญาณของนักล่านักฆ่าบุรีรัมย์จะเล่นแบบไร้ความปราณีแล้วแผลของอุทัยธานีเนี่ยเยอะมากๆเลยเลยกลายเป็นว่าห้าครั้งในลีกที่เจอกันบุรีรัมย์ชนะไปถึงสี่แถมยังเป็นเกมที่ออสมาเอาชนะจีโน่สี่ครั้งติดต่อกันเนื่องจากฤดูกาลก่อนจีโน่คุมเมืองทองก็เจอกับออสมาที่คุมบุรีรัมย์ทั้งในลีกและก็นัดชิงของ เอฟ เอ ครับคราวนี้ในเชิงของรายละเอียดแท็กติกการเล่นเนี่ยครึ่งแรกมันดูอึดอัดส่วนหนึ่งคือจบไม่ลงครับบุรีรัมย์ทั้งมูลิชและก็บิโซลี่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างอยากจะลองเล่นด้วยกันเพื่อปรับจูนแล้วก็หามิติเกมใหม่ๆเพียงแต่ว่ามูลิชเนี่ยมาตรฐานไม่ดีเหมือนเดิมต่างจาก pre-season ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเขายังเข้าใจเกมไม่มากพอหรือเขาเหมาะกับการเล่นเป็นกองหน้าตัวเดียวมากกว่าแต่ในแง่ของการเล่นเกมรับมีส่วนร่วมตรงนี้เฟซามูลิชทำได้ดีกว่าบิโซลี่เพียงแต่ว่าบิโซลี่ที่ถึงแม้ว่าเกมรับจะไม่เล่นแบบดุดันหรือบางจังหวะแทบจะไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยเขาไปรับจบในการยิงแล้วใช้โอกาสไม่เปลืองเลยทำให้เสียงดังพอที่จะบอกว่าเพื่อนๆเล่นเกมรับก็เล่นไปแต่เกมรุกบางครั้งไม่ต้องคิดอะไรมากฝากบอลที่ผมเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอย่างลูก หนึ่งศูนย์ มันก็ชัดเจนคือบิโซลี่เป็นคนที่หาจังหวะในการเล่นดีมากแล้วก็จบสกอร์ได้คมยิงได้หมดเลยนะครับทั้งหนักทั้งเบาแต่ว่าข้อผิดพลาดของอุทัยเนี่ยมันไปเกิดขึ้นหลังจากพวกเขาตีเสมอได้แบบไม่คาดคิดว่าจะได้เพราะมีการจ่ายแล้วไปโดนผู้เล่นของบุรีรัมย์เปลี่ยนทิศทางไปเข้าเท้าของเบนจามินเดวิสซึ่งโหไปกับบอลได้ดีมากแต่งเล่นในพื้นที่แคบๆเนี่ยเก่งจริงๆลูกตีเสมอเนี่ยผมให้เป็นความสามารถของเบนจามินเดวิสล้วนๆเพราะในแง่แท็กติกและวิธีการฟุตบอลมันไม่สามารถไปถึงตรงนั้นได้แต่พอตีเสมอเนี่ยจีโน่เหมือนย่ามใจพอคิดว่าเฮ้ยมันควรจะกลับเข้าสู่เกมแล้วแล้วไม่ได้มองว่าควรให้ลูกทีมตั้งหลักก่อนปรากฏว่ายังเน้นใช้พละกำลังจะบทสู้กับบุรีรัมย์แต่เกมรับเนี่ยทุกคนก็ต้องเล่นด้วยพอมันต้องเล่นทั้งรุกแล้วก็รับแล้วเกมรับเขาไม่ได้ยืนโซนนะครับเขาให้ผู้เล่นประกบตัวกับบุรีรัมย์เล่นแบบ man to man คือจีโน่เนี่ยมีความโบราณอยู่เหมือนกันกับการรับในแดนที่เขามีความเชื่อมั่นว่าการตามคู่คือความคิดที่ไม่ซับซ้อนและผู้เล่นจะเข้าใจง่ายที่สุดซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นแบบนั้นแต่ปัญหาก็คือความฟิตและก็แรงของผู้เล่นมันยังไม่เท่ากันมันคือต้นซีซั่นบวกกับการจัดการเกมรับที่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะประตูหลังๆเนี่ยชัดเจนเลยว่าโดนกันแบบเสียทรงอิเล็กเคขาไปหมดคือจีโน่อ่านเกมพลาดไปมองว่าบุรีรัมย์เนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์กับสลังงอมาถ้าเกิดโดนบี้มากๆจะยุบแต่ปรากฏว่าหลายจังหวะเนี่ยคุณกลายเป็นหาบอลไม่เจอ และก็โดนบุรีรัมย์เนี่ยล่อเป้าซะเองเพราะบุรีรัมย์พอเขาเห็นว่าหมดเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวพวกเขาขย่ำใส่เลยก็เป็นว่ากำลังใจจากอิงฟ้าวราหะตำนานมิสแกรนด์เบอร์หนึ่งขวัญใจคอนางงามที่ให้กำลังใจเจมส์เบเรสฟอร์ดมันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเพราะแมตช์นี้เนี่ยเพราะว่าจีโน่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปและภาษากายตอนเสียประตูทางผู้เล่นกับโค้ชเนี่ยมันคนละทิศคนละทางผมบอกเลยนะครับว่าต้องเคลียร์กันยกใหญ่เพราะแต่ละประตูที่ได้โอเคบิโซลี่แฮตทริกไปแต่อีกสองลูกได้จากสุภชัยและก็สุพนัทตัวสำรองของอาร์มนี่ก็น่าพูดถึงนะครับว่าการยิงประตูคือฉลองหนึ่งร้อยเมตรกับปราสาทสายฟ้าผมยังอึ้งเลยนะครับว่าเฮ้ยอาร์มมันยิงมาถึงร้อยลูกแล้วเหรอวะเนี่ยไอ้ที่มันโดนด่ามาเนี่ยจากแฟนบอลบอกว่าไม่ได้เรื่องเนี่ยมันยิงร้อยเมตรแล้วนะครับในทุกรายการที่รับใช้ปราสาทสายฟ้าแต่ผมบอกเสมอนะครับว่าผม support อาร์มในมุมหนึ่งคือถ้าเราเห็นว่าเกมไหนเขาเล่นไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของฟอร์มตกโอเคมันอาจจะมีส่วนกับความมั่นใจที่ยิงประตูไม่ได้ต่อเนื่องแต่โจทย์ที่เขาเล่นเกมรับเนี่ยเขาไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะครับการไล่ฟุตบอลแดนบนของสุภชัยยังแบ่งเบาภาระของแดนกลางได้ดีเสมอมาซีซั่นนี้ถือว่าติดเครื่องเร็วด้วยเพราะว่ายิงสองเกมติดแล้วเหลือเวทีเดียวครับที่ผมคิดว่าถ้าสุภชัยก้าวข้ามได้จะได้ประโยชน์กับทัพช้างศึกแน่นอนกับกองหน้าที่เราจะฝากผีฝากไข้เพราะถามว่าในทุกวันนี้หมดจากธีรศิลป์แดงดาโอเคมีสุพนัทเหมือนตาแต่ตามตำแหน่งคนที่เล่นหน้าเป้าและดูจะเหมาะสมกว่าในวิธีการของมาซาฮาดะอิชิก็คือสุภชัยใจเด็ดนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเกมปลดล็อกของบุรีรัมย์ในแง่ของขวัญและกำลังใจกับบรรยากาศทีมที่ออสมาก็ยอมรับนะครับว่า พอเห็นคู่ต่อสู้หมดแรงปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าความหลากหลายในการเล่นจะมาทั้งบอลยาววางไปหลังลายเกมรับหรือว่าบอลสั้นและคู่ต่อสู้ก็เปิดช่องเยอะมากตัวสำรองที่ลงไปแต่ละคนก็แสดงให้เขาเห็นอีกว่าทดแทนกันได้หมดแถมบอกเลยนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะยิงได้มากกว่าสี่ลูกด้วยซ้ำชมสุภชัยด้วยว่ายิงร้อยประตูกับสโมสรไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเปลี่ยนองค์ประกอบทีมเยอะแต่อาร์มก็ยังถือว่าเสมอต้นเสมอปลายในแง่ของการเล่นเป็นทีมส่วนบิสโซลี่นี่คือคนที่มีความกระหายยิงแล้วเนี่ยก็อยากยิงอีกซึ่งเป็นข้อดีที่ทำไมบุรีรัมย์ถึงต้องยอมจ่ายหลังจากนี้จับตามองครับอุทัยธานีผมว่าเกมต่อไปถ้าเกิดไม่มีแต้มอีกเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วต้องเบรกไปทีมฟีฟ่าผมว่าโอกาสของจีโน่เนี่ยยังมีคงไม่ได้มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกในช่วงของโปรแกรมทีมชาติแน่เพราะจากการประเมินเนี่ยมันมีเกมกับบุรีรัมย์ที่ถือว่าเป็นงานยากคือแพ้ได้นะครับแต่แพ้ขาดก็อาจจะดูแรงไปหน่อยในความเป็นศักดิ์ศรีของทั้งสองทีมแล้วก็ในมุมของโค้ชด้วยแต่สิ่งที่ต้องเปิดใจก็คือลำดับขั้นตอนหลังจากนี้จะกู้สถานการณ์ทีมยังไงสภาพจิตใจเป็นเรื่องแรกที่ต้องเข้าไปชาร์จแต่กลยุทธ์วิธีการผมว่าบางครั้งถ้าเกิดมันยังเปลี่ยนไม่ได้จีโน่เองก็ต้องพยายามทำให้บรรยากาศของทีมมันกลับมาก่อนไม่ใช่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวคือแน่นอนแหละครับโค้ชต้องใหญ่ที่สุดในห้องแต่งตัวแต่สิ่งที่จีโน่ต้องทำให้ได้ก่อนที่จะไปขอให้เด็กเล่นตามวิธีการที่ตัวเองต้องการคือการซื้อใจของผู้เล่นทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าจากบรรยากาศและสิ่งที่เห็นในเกมกับบุรีรัมย์ในมุมผมนี่คือเหตุการณ์ไม่ปกติสำหรับอุทัยธานีผ่านนัดที่สองนะครับตารางคะแนนเป็นบุรีรัมย์ก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงทีมเดียวเลยจากการชนะรวดและก็ยิงประตูเยอะด้วยตามมาด้วยแบงคอก บี จี เมืองทองเชียงรายราชบุรีและก็นครราชสีมามีสี่คะแนนเท่ากันหมดท้ายตารางครับลำพูนกับระยองแพ้สองเกมรวดโดยภาพรวมสองเกมแรกถือว่าคู่คี่สูสีกันทุกสโมสรเลยนะครับการสู้ยังมีความกระหายมีกำลังใจ ที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองในช่วงต้นซีซั่นจากนั้นขยับมาดูวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครับเมื่อวานไทยลงเกมสองเจอกับสวีเดนผลผมมองว่าเซอร์ไพรส์นะครับไทยชนะไปขาดลอยสามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เก็บเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่สี่ ขยับจากอันดับ ยี่สิบ มาอยู่ที่ สิบแปด ของโลกทั้งที่ก่อนเกมเนี่ยเจอความกดดันเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแพ้อันดับของเราจะตกรูดลงไปเลยที่สำคัญอาจจะโดนเวียดนามแซงเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนทันทีแต่ทุกคนรวมใจกันได้ดีมากการเสิร์ฟไม่รู้ว่าแก้ปัญหากันมาขนาดไหนแต่ว่ามันดีแบบผิดหูผิดตาเลยบอลแรกแทบไม่มี error เลยนะครับเปิดบอลเข้าจุดแทบทั้งหมดพอทีมดูไหลลื่นเนี่ยผมว่าควรให้เครดิตโค้ชออสบ้างนะครับโดยเฉพาะการขอเวลานอกเพื่อเบรกการเปลี่ยนตัวอะไรต่างๆมันก็ดูลงล็อกไปหมดการเจอกับสวีเดนหลายคนก็กังวลนะครับว่าอิสมาเอลฮาร์กจะสร้างปัญหาให้กับเราหรือเปล่าเพราะว่าตีหนักมากไม่ต่างจากตู้เย็นหรือว่าเหงียนติวิกเตียนนักกีฬาเวียดนามที่ถูกคาดหมายว่าถ้าเกิดตรวจโครโมโซมเนี่ยอาจจะเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่ได้แข่งขันในรายการนี้ให้กับทีมชาติเวียดนามปรากฏว่าฮาร์กตีไปสูงถึงยี่สิบห้าแต้มแต่ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีอาวุธหนักอยู่แค่จุดเดียวเราเองก็เลยไม่ต้องพะวงว่าสุดท้ายเนี่ยตัวทำจะเป็นคนอื่นเพราะตัวทำแต้มเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ส่วนบีมพิมพิชยากกรามก็ตีไปถึงยี่สิบสามคะแนนจริงๆไม่ได้เป็นรองทางอิสมาเอลฮาร์กขณะที่บอลเร็วอย่างทัดดาวก็สร้างปัญหาทำให้สวีเดนเนี่ยออกลูกกังวลได้คือหลอกบล็อกได้เก่งดึงหน้าบล็อกได้หลายจังหวะเลยส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุออนเนี่ยก็เป็นตัวที่ลงไปเก็บงานเพิ่มเติมเช่นเดียวกับออมสินศศิภาพรจันทวิสุทธิ์ถือว่าเป็นวันที่ถูกที่ถูกเวลาทุกกระบวนการเลยออกมาเข้าฝักมากๆนะครับตัวเซตอย่างทางชมพู่พรพันธ์ก็ทำงานง่ายเลือกแจกจ่ายได้เลยนะครับว่าจะเล่นบอลโครงสร้างหรือว่าเล่นบอลผสมกลับกันในมุมของคู่ต่อสู้สวีเดนดันเจอปัญหาบอลแรกก็ไม่ดีบอลสองก็ไม่ได้แล้วก็การเสิร์ฟที่เสียเอ็นค่อนข้างเยอะหลังจบเกมโค้ชออสยังบอกเลยนะครับว่าคือทุกคนเนี่ยทำเต็มที่สามวันเครียดมากเห็นสวีเดนเล่นกับเนเธอร์แลนด์โอ้โหเล่นดีจริงๆผมยังไม่คิดเลยนะครับว่าไทยจะชนะสามเซตรวดคือถามว่าเรามีโอกาสที่จะชนะไหมมันมีมุมนั้นอยู่ครับแต่มันไม่มีทางขาดขนาดนี้แล้วทุกคนเนี่ยพยายามวางเกมรู้ว่า key player ของสวีเดนเป็นใครก็พยายามที่จะเอาชนะตรงจุดนั้นก่อนแต่เรื่องของการฟื้นฟูครั้งเนี้ยทำได้อย่างเต็มที่ต้องขอบคุณทีมแพทย์จากวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ไปดูแลที่โรงแรมนะครับมีอุปกรณ์มากมายเลยพอร่างกายสดมีจิตวิทยาที่เข้าไปช่วยให้ทุกคนผ่อนคลายไม่เครียดมันมีความหมายกับนักกีฬาทุกคนแล้ว game plan จริงๆวางไว้แบบนึงแต่พอสวีเดนมาเล่นอีกแบบก็มีการปรับหน้างานได้คือมีสองแผนอยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาบางเกมเนี่ยพอแผนสองไปใช้มันจัดการกับคู่ต่อสู้ไม่ได้แต่ว่าแมตช์เนี้ยเอาแผนสองไปใช้ทุกอย่างดีหมดพอเล่นได้ตีได้ทุกคน enjoy แล้วพอเก็บงานได้เร็วแบบนี้เกมกับเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าน่าดูขึ้นมาทันทีถ้าเราเล่นแบบไม่มีข้อผิดพลาดหรือพลาดให้น้อยจริงเหมือนในเกมกับสวีเดนเจอเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมว่ามีโอกาสได้เซตแล้วก็มากกว่าเซตเดียวด้วยและย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องเล่นแบบเกมกับสวีเดนคราวนี้ในมุมของบีมพิมพิชยาเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าทุกๆคน support กันคือเล่นแล้วมันสนุกทำการบ้านมาเยอะมากในการรับส่ง เตรียมงานประมาณสองวันแล้วทำได้ดีพอเกมรับมันได้สวีเดนตีบอลมาแล้วทีมไทยไม่กลัวเก็บได้หมดจนทุกคนมั่นใจว่าทีมไทยเหนียวกว่ามีความอดทนมากกว่าบอลเสิร์ฟก็ไม่ได้ยากด้วยเสิร์ฟแรงมาทีมไทยก็ยังรับอยู่ทุกคนคุยกันตลอดว่าทำยังไงจะให้ลดความเครียดในการเล่นได้หลังจากที่เกมกับอียิปต์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นเลยกลายเป็นปลดปล่อยในเกมกับสวีเดนแต่แมตช์กับเนเธอร์แลนด์บีบอกว่าไม่ง่ายขนาดนี้แน่นอนเพราะเนเธอร์แลนด์โอ้โหหน้าบล็อกสูงเสิร์ฟแรงและเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วด้วยคือวันนี้บอลเร็วของเราเนี่ยไม่ได้น่ากลัวจนคู่ต่อสู้ต้องระวังแล้วนะครับเพราะเขาก็เล่นได้เหมือนกันและพอเขาเล่นบอลเร็วได้เนี่ยโหหน้าบล็อกของเราจะเหนื่อยมากก็ตามเชียร์แล้วกันนะครับพักวันเดียวเจอเนเธอร์แลนด์อันดับเก้าของโลกวัดแชมป์กลุ่มซึ่งสายเนี้ยเราต้องไขว้ไปเจอกับสาย H ที่มีญี่ปุ่นและก็เซอร์เบียที่ไม่น่าจะพลาดในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นกำลังใจนะครับหวังว่าเจ้าภาพอย่างไทยจะสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเกินรอบสิบหกทีมสักปีหนึ่งในปีนี้ไปท้ายที่เรื่องของวงการตะกร้อนะครับจากประเด็นที่พี่โจ้สืบศักดิ์ผันสืบเนี่ยได้ออกมาแฉต่อเนื่องแล้วครับคือมุมนึงเนี่ยผมว่าสื่อมวลชนก็ไปถามแต่แกก็กล้าตอบเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแกตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับอย่างเอเชียนเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมาพูดเลยว่านักกีฬาควรจะได้สองล้านบาทต่อคนแต่กลายเป็นว่ามีโดนหักโดนริบจากนู่นจากนี่จนเหลือกันแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งที่พวกเขาควรจะได้อัดฉีดจนทำให้ในมุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่างนภาแตงโตอดีตผู้ฝึกสอนตะกร้อทีมชายก็ได้โพสต์เหมือนกันบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สบายใจมันจะทำให้วงการกีฬาเสื่อมเสียไม่ได้มาพูดเพื่อให้ใครเชื่อแต่อยากเล่าความจริงว่าที่มันต้องแบ่งกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่นักกีฬาซึ่งเล่นหลายประเภทเนี่ยจะต้องยอมรับเพราะว่ามันมีทั้งตะกร้อทีมเดี่ยวทีมชุดหลังก็มีตะกร้อคู่ตะกร้อลอดห่วงอะไรก็ว่าไปเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติภายในของสมาคมตะกร้อเพื่อความเท่าเทียมคือแบ่งเงินกันไปเลยจะได้ไม่อิจฉากันทั้งตัวสำรองทั้งสตาฟโค้ชด้วยเพราะเขาบอกว่าอยากจะสอนให้ทุกคนรู้จักการแบ่งปันและก็ยืนยันว่าไม่มีใครคัดค้านและเงินจากกองทุนเนี่ยก็เข้านักกีฬาโดยตรงไม่ได้ผ่านใครหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ถ้าเกิดไม่ทำตามก็ไม่ผิดกฎหมายแต่ส่วนใหญ่ก็ทำตามข้อตกลงและอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ทำตามซึ่งทางทีมเนี่ยก็ไม่อยากเอาคนที่ไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้ในการไม่ได้แบ่งเงินไปให้กับส่วนรวมเนี่ยมาติดทีมชาติอีกเพราะมองว่าเป็นการหักหลังเพื่อร่วมทีมและจะทำให้มองหน้ากันไม่ติดไม่มีใครอยากเล่นด้วยยกตัวอย่างนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงคนหนึ่งตอนนี้มองหน้าใครไม่ติดแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรนักกีฬาคนนั้นได้ก็วัดเลยว่าใครมีน้ำใจหรือว่าเห็นแก่ตัวและยกตัวอย่างนะครับอย่างเตยจุฑาวัฒน์ศรีทองที่ติดเอเชียนเกมแต่ว่าไหลหลุดแต่เพื่อร่วมทีมก็แบ่งเงินให้ล้านกว่าบาทอย่าล่านักกีฬาให้เดือดร้อนยกเว้นว่าโดนข่มขู่จากใครแต่เป็นข้อตกลงของทีมในขณะที่พี่โจสืบศักดิ์ผันสืบเนี่ยก็ได้มีการโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามอีกเหมือนกันนะครับบอกว่าในเมื่อเงินเนี่ยมันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่มันออกมาตามกฎอยู่แล้วของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติในมุมของสตาฟสตาฟก็มีเงินส่วนแบ่งอยู่แล้วทำไมต้องมาเอาของนักกีฬาอีกแล้วการเล่นหลายประเภท มันก็คือความสามารถของนักกีฬาหรือเปล่าและที่อยู่กันแล้วบอกว่าไม่ได้บังคับใครแต่นักกีฬาส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยบางคนก็มีฝีมือนะครับแล้วน่าเสียดายที่จะเป็นตัวหลักของทีมชาติได้แต่ดันอยู่ไม่ได้นั่นหมายความว่าเราก็อาจจะไม่ได้คัดกันที่ฝีมืออย่างเดียวคือเรามองเพียงแค่ว่าใครยอมที่อยู่ในระบบนี้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าตะกร้อเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ถ้าลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมเนี่ยยังไงมันการันตีว่ามีเหรียญทองแน่นอนและมันจะได้เงินอัดฉีดอยู่แล้วทุกคนที่ยอมอาจจะมองว่าเฮ้ยยังไงก็การันตีเหรียญทองมีเงินเก็บในทุกทัวร์นาเมนต์ยอมแบ่งก็ได้คือกินน้อยแต่กินนานอยู่ไปเลยเป็นสิบ สิบปีอันนี้คืออีกมุมหนึ่งซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดมันเป็นแนวคิดแบบนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมวงการกีฬาไทยมันถึงไม่เจริญแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยไม่ยากเลยนะครับสื่อมวลชนก็แค่เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยเลยว่าความจริงมันคืออะไรซึ่งผมบอกเลยว่าผมเคยทำประเด็นนี้มาแล้วเคลียร์นักกีฬาบางส่วนที่ออกมาก็บอกว่ามุมหนึ่งของการแบ่งเงินเนี่ยจะมีคำพูดด้วยว่าถ้าเกิดอยากติดทีมชาติก็ต้องแบ่งเงินซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไอ้เงินสองล้านแต่มันเหลือหลักแสนเนี่ยไอ้ที่มันหักขนาดเนี้ยมันหายไปเยอะเกินเอาเป็นว่าความจริงจากทั้งสองฝั่งเนี่ยมันไม่ตรงกันและผมเชื่อมั่นว่าแต่ละฝั่งก็มีเอกสารในการยืนยันถ้าแน่จริงเนี่ยไม่ต้องโพสต์โซเชียลนะครับมาออกรายการให้สื่อมวลชนเนี่ยเป็นพยานได้เลยและผมกล้าพูดเลยนะครับว่าถ้ามันมีการแบ่งนอกรอบอีกเนี่ยมันก็ต้องเป็นความเต็มใจของนักกีฬาแต่ละคนแต่ผมเคยสัมภาษณ์นักกีฬาบางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เต็มใจแต่ก็โดนสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คราวนี้ในมุมของกฎกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยจริงๆเงินอัดฉีดเนี่ยเขามีการแบ่งอยู่แล้วนะครับว่านักกีฬาจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนี่ยเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดออกมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสตาฟโค้ชและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นของสมาคมกีฬาซึ่งยืนยันนะครับว่านักกีฬาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่านักกีฬาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัด ยี่สิบ ให้สตาฟโค้ชและก็ตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาคมไม่ใช่ครับเขาจะเบิกมา หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มันเช็คกันไปยากครับกระบวนการในการจ่ายเงินทำไมต้องให้นักกีฬากดเงินสดออกมาคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดมันโปร่งใสเนี่ยมันต้องมีการทำหลักฐานทางการโอนว่าเงินที่เอาไปลงกองกลางเนี่ยมันแบ่งไปให้ใครบ้างแล้วแบ่งกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเงินพวกนี้สุดท้ายมันถูกนำไปทำอะไรเพราะว่าข้อมูลมุมหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเงินส่วนนี้จากนักกีฬาที่ถูกแบ่งไปเนี่ยมันไม่ได้ไปให้ทุกคนนะครับมีการกล่าวอ้างเหมือนกันว่าผู้บริหารสมาคมเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อทงซื้อที่และก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยไปหากินเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวในอนาคตเอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมตามให้ในเคลียร์ริมเส้นทางไทยรัฐสปอร์ตแล้วเดี๋ยวจะหยิบยกเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ฟังใน channel ของเจวรปัฐทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องนะครับเจอกันในทุกๆวันมันมีเยอะมากที่ผมเล่าในทุกๆวันได้ทุกกีฬาจริงเพราะปัญหาบ้านเราคนรักกีฬาด้วยความจริงใจเนี่ยมันน้อยฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook YouTube และก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ